สวัสดีครับ วันนี้วันพุธ มาตกปลา ลืมกล้อง action cam ครับ เวลาได้ปลาค่อยถ่ายนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ไม่พร้อม เดี๋ยวจะถ่ายเก็บรูปปลาไว้ให้ดูครับ ไปกันลุยกันครับ เบิ่งสภาพน้ำครับ น้ำเริ่มแห้งลงแล้ว เริ่มเป็นกันแท้แล้วครับ ห้วยบ้านหนองยางครับ นี่น้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วม ที่มองตรงข้ามไปก็คือบ้านดงสว่างครับ วันนี้ได้หนึ่งแต้มนะครับ วันนี้ลมเริ่มหยุดแล้ว มาแล้วครับหนึ่งแต้ม อันนี้ลืมกล้องมาครับ มีแต่ถ่ายแบบนี้ครับ ได้แล้วค่อยถ่ายนะครับ ลืมกล้อง action cam มาครับ ครับสรุปผลงานวันนี้ก็ได้หนึ่งตัวครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมานิดหนึ่งครับวันนี้ ลมก็ยังมีอยู่แต่ไม่แรง ลมเริ่มค่อยลงแล้ว ได้ผลงานหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้ม โอเค ลืมกล้อง ไม่มีกล้อง action cam ถ่ายตอนตกนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ